พบกับ2เรื่องราวที่เป็นสุดยอดความคิดสร้างสรรค์จากหนังสือภาวะสมองบอด เรื่องที่ 1 เปลี่ยนไพ่ให้กลายเป็นความทรงจำและเรื่องที่ 2 จะทำยังไงให้ไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ในทางกลับกันให้เจ้าของลิขสิทธิ์เป็นคนจ่ายเงินให้กับเราแทน สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับเช่นเคยกับ Channel เรื่องเล่าจากหนังสือ Channel ที่จะพาคุณมาพบกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจจากหนังสือชั้นนำที่จะมาเล่าให้คุณฟังโดยที่คุณไม่ต้องไปอ่าน สำหรับเรื่องราวในวันนี้ครับเรายังอยู่กับหนังสือที่มีชื่อว่าภาวะสมองบอดที่เขียนโดย Dave Trott วันนี้ครับผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์สุดโดดเด่นนะครับจะมาเล่าให้คุณได้ฟัง2เรื่องราวด้วยกัน เรื่องแรกครับผมให้ชื่อในเรื่องราวนี้ว่า เปลี่ยนไพ่ให้กลายเป็นความทรงจำในปี 2003 กับอเมริกาเนี่ยครับเป็นแกนนำในการเปิดสงครามกับอิรักอันที่จริงถ้าจะพูดให้ถูกนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยเปิดฉากต่อสู้กับซัดดัมฮุสเซนและวิธีการปกครองของซัดดัมนั่นเองนอกจากนั้นยังรวมไปถึงลูกชายและก็ลูกน้องคนสนิทนะครับ ซึ่งเป็นระบอบเผด็จการอันโหดเหี้ยมซัดดัมฮุสเซนนะครับเป็นผู้ที่กุมอำนาจและสังหารหมู่และเป็นผู้ก่อการร้ายตัวเอที่อเมริกาครับต้องการตัวเป็นอย่างมากดังนั้นครับนอกจากจะต้องต่อสู้กับกองทัพอิรักแล้วครับเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องกำจัดบุคคลที่เป็นหัวกะทิ และกุมอำนาจสูงสุดของกลุ่มซัดดัมฮุสเซนให้ได้แต่อเมริกาครับจะทำเช่นไรในเมื่อแทบจะไม่มีใครรู้จักหน้าตาของบุคคลกลุ่มนั้นเลยแม้แต่ทหารที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติการที่อิรักนะครับก็เรียกว่าไม่เคยเห็นหน้าค่าตาหรือรู้จักกลุ่มคนพวกนี้มาก่อนแน่นอนครับว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จักหน้าค่าตากลุ่มคนพวกนี้เนี่ยเราจะทำการจับกลุ่มพวกเขาได้ยังไงนะครับ ดังนั้นครับคำถามสำคัญที่อเมริกามานั่งคิดนะครับคือว่าจะทำอย่างไรครับให้ทหารเนี่ยสามารถจดจำหน้าตาของผู้นำอิรักเหล่านี้ได้ ต้องเข้าใจนะครับพื้นที่ของอิรักเนี่ยส่วนมากเป็นทะเลทรายนะครับแล้วก็การติดต่อเนี่ยสื่อสารกันค่อนข้างเป็นที่ลำบากครับการที่คิดว่าจะทำอย่างไรให้กับทหารเนี่ยสามารถจดจำบุคคลเหล่านี้ได้ครับเป็นความคิดที่ท้าทายกันพอสมควรคนที่มีความคิดนั้นนะครับก็ลองมาคิดดูว่าอะไรกันครับที่จะทำให้ทหารเนี่ยสามารถหยิบขึ้นมาดูได้ในเวลาว่าง ถ้าคิดถึงแผ่นพับมันก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทหารเนี่ยหยิบขึ้นมาในเวลาว่างได้แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่พวกทหารเนี่ยมักจะหยิบขึ้นมาในเวลาว่างเป็นประจำ นั่นก็คือไพ่นั่นเองเมื่อคิดได้ดังนั้นครับพวกเขาก็เลยพิมพ์หน้าบุคคล50คนนะครับที่พวกเขาต้องการตัวทั้งจับเป็นและจับตายลงไปในไพ่ทั้งหมด50ใบซึ่งแน่นอนครับกิจกรรมสุดโปรดของทหารที่เวลาว่างที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆนั่นก็คือการเล่นไพ่ เมื่อมีการเล่นไพ่เกิดขึ้นครับทหารเหล่านั้นครับก็สามารถจดจำใบหน้าของบุคคลที่ต้องการตัวได้เป็นอย่างดีโดยที่ไม่ต้องไปนั่งท่องหรือไปนั่งบอกให้เขาจดจำเพราะว่าเวลาพวกทหารเนี่ยครับเล่นไพ่ทุกคนย่อมต้องโฟกัสกับไพ่ที่อยู่ในมือและเมื่อโฟกัสกับไพ่ที่อยู่ในมือเนี่ยก็จะสามารถจำหน้าตาของคนที่อยู่ในไพ่ได้เช่นกัน นอกจากนี้ครับยังเพิ่มทริคเล็กๆน้อยๆเข้าไปโดยการที่พิมพ์บุคคลที่เป็นผู้นำระดับสูงครับลงบนไพ่ที่ให้แต้มสูงด้วยเช่นกันนั่นจึงทำให้พวกทหารครับสามารถจดจำได้ว่าบุคคลไหนนะครับมีค่าหัวมากหรือว่ามีค่าหัวน้อยนั่นเองโดยซัดดัมฮุสเซนนะครับจะอยู่บนไพ่ S ดอกจิกลูกชายของเขาครับผู้เป็นผู้บงการสังหารหมู่อยู่บนไพ่ S อีกใบหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับบรรดานายพลและผู้นำในรัฐบาลอิรักก็ไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึงบรรดาหัวหน้าฝ่ายเฝ้าระวังและทรมานผู้คุมขังอีกหนึ่งปัญหานะครับที่ยังเจออยู่ก็คือว่าพวกเขาครับจำชื่อบุคคลเหล่านั้นไม่ได้ครับแต่ว่า สิ่งเหล่านั้นไม่มีความหมายครับ ในเมื่อทหารครับสามารถจดจำใบหน้าของผู้ก่อการร้ายเนี่ยได้เป็นอย่างดี พวกเขาก็เลย เรียกแทนชื่อผู้ก่อการร้ายด้วยแต้มของไพ่นั่นเองอย่างเช่นพอไปเจอกับคนที่อยู่ในหน้าของคิงโพดำนะครับพวกเขาก็จะบอกว่าเจอคิงโพดำแล้วพอไปเจอคนที่อยู่ในหน้าของควีนโพแดงนะครับพวกเขาก็จะบอกกันว่าเจอควีนโพแดงแล้ว ซึ่งนี่ครับนอกจากจะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถระบุ ตัวตนของบุคคลได้เป็นอย่างดียังทำให้ศัตรูครับไม่รู้ด้วยว่าพวกเขากำลังพูดถึงอะไรกัน ผลปรากฏนะครับว่าเป้าหมาย13คนนะครับที่อยู่บนหน้าไพ่เสียชีวิต29คนครับถูกคุมขัง4คนครับถูกจับได้และปล่อยตัวในภายหลังมีเพียงแค่6คนนะครับที่รอดพ้นจากการจับกลุ่ม นี่แหละครับผม เป็นสุดยอดการใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะครับในการสื่อสารการจดจำบุคคลนะครับแทนที่จะใช้สื่ออื่นๆเราก็กลับมาใช้ไพ่นะครับที่สามารถจดจำได้ง่ายแทน มาพบกับเรื่องราวในเรื่องที่2นะครับผม เรื่องนี้มีชื่อว่าจะทำยังไงครับให้เราไม่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์นะครับในทางกลับกันนะครับให้คนที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์จ่ายเงินให้กับเรา ในปี 1912 นะครับ ธีโอดอร์ รูสเวลต์นะครับซึ่ง แน่นอนครับชื่อนี้น่าจะพอคุ้นหูกันนะครับเพราะเขาจะได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐนั่นเอง ตอนนั้นครับเขากำลังหาเสียงครับเลือกตั้งอยู่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเมื่อ100 กว่าปีก่อนเนี่ยมันไม่มีเครื่องบินหรือว่าไม่มีวิทยุวิธีเดียวที่จะสามารถสื่อสารให้กับประชาชนได้ นั่นก็คือการ แจกใบปลิวครับผมหรือแผ่นพับจำนวนมากนะครับให้กับผู้คนนั่นเอง มีอยู่ครั้งหนึ่งครับผมตัวของทีมรูสเวลเองครับผมได้จัดพิมพ์แผ่นพับนะครับออกมาทั้งหมดด้วยกัน3ล้านแผ่นโดยที่หน้าปกของแผ่นพับครับจะมีรูปถ่ายของรูสเวลอยู่ด้วยในขณะที่กำลังตรวจสอบแผ่นพับเหล่านั้นอยู่นะครับผมมีทีมงานคนหนึ่งครับสังเกตเห็นข้อความตัวเล็กจิ๋วใต้ภาพซึ่งเขียนว่า สงวนลิขสิทธิ์ Moffett Studio Chicago พวกเขาครับก็เลยตรวจสอบให้แน่ใจว่าทีมงานสักคนเนี่ยได้จัดการกับเรื่องลิขสิทธิ์ของรูปนั้นไปแล้วหรือยัง ผลปรากฏว่าครับยังไม่มีใครจัดการกับเรื่องนี้เลยทีมงานครับจึงตรวจสอบค่าใช้จ่ายสำหรับการใช้รูปนั้น ก็ปรากฏว่าต้องจ่ายค่าใช้รูป1ดอลลาร์ต่อ1แผ่นพับ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องจ่ายเงินถึง3ล้านดอลลาร์นะครับผมเพื่อที่จะใช้แผ่นพับนั้นอย่างถูกลิขสิทธิ์ แน่นอนครับว่าเรื่องราวนี้เป็นปัญหาแน่นอนเพราะการหาเสียงแบบนี้เนี่ยการใช้งบประมาณมหาศาลขนาดนี้เนี่ยและไม่การันตีว่าพวกเขาจะสามารถชนะได้มันเป็นอะไรที่ไม่สามารถทำได้แน่นอน ในเมื่อมันมีปัญหาครับก็ต้องพยายามที่จะหาทางออกครับผมการที่จะยกเลิกแจกแผ่นพับนั้นนะครับก็คงจะไม่สามารถทำได้เพราะได้ทำการตีพิมพ์ไปแล้วทั้งหมด3ล้านฉบับนั่นเอง ทีมงานครับก็เลยลองสืบดูว่าช่างภาพคนนี้ครับจะยอมรับข้อเสนอของพวกเขาหรือไม่คำตอบก็คือว่าไม่มีทางครับเพราะว่าพอสืบไปครับพบว่าช่างภาพคนนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่เห็นแก่เงินมากและก็ใจหินมากในกับเรื่องนี้ ทีมงานก็เลยไปปรึกษาหัวหน้าทีมหาเสียงของรูสเวลล์นะครับผมหัวหน้าทีมหาเสียงของรูสเวลล์ครับก็คิดได้ว่ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับที่เป็นนักเจรจาธุรกิจกับลูกค้านะครับที่สามารถเมื่อเจอลูกค้าที่รับมือยากๆเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหามาได้หลายครั้งแล้วก็เลยลองติดต่อไปนะครับว่าจะทำ วิธีอย่างไรถึงสามารถแก้ปัญหานี้ได้ เพื่อนคนนี้ครับเขาก็เลย ทำแบบนี้ครับ โดยการที่โทรเลขไปหาช่างภาพว่าเรากำลังคัดเลือกรูปของทีโอดอร์ รูสเวลล์ที่จะนำไปใส่บนหน้าปกของแผ่นพับหลายล้านแผ่น และนี่ก็เป็นโอกาสครั้งใหญ่ของสตูดิโอต่างๆในการเผยแพร่ผลงานสู่สายตาประชาชนเป็นจำนวนมาก คุณประสงค์ที่จะจ่ายเงินกับเราเท่าไหร่เพื่อแลกกับการใช้รูปของคุณโปรดตอบกลับด่วนที่สุดผลปรากฏว่าช่างภาพกลับตอบกลับมาในทันทีโดยเสนอว่าเขายินดีจ่ายเงิน250ดอลลาร์เพื่อที่จะให้รูปภาพของเขาครับขึ้นไปอยู่บนแผ่นพับนั้น หัวหน้าทีมหาเสียงนะครับเมื่อรู้ข่าวว่า เพื่อนของเขาเนี่ยสามารถแก้ปัญหานี้ได้ก็ดีใจอย่างสุดขีดเพราะว่าจากตอนแรกนะครับที่พวกเขาจะต้องเสียเงินทั้งหมด3ล้านแผ่นนะครับนั่นกลับตาลปัตรนะครับกลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยได้เงินกลับมา250ดอลลาร์แทน สุดท้ายครับผมแผ่นพับที่เขาพิมพ์มาทั้งหมด3ล้านฉบับนะครับก็ได้แจกให้กับมือประชาชนนอกจากที่พวกเขาเนี่ยจะไม่ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์แล้วนะครับพวกเขานะครับยังกลับได้เงินมาเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งเป็นค่าโฆษณาของผู้เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แทนอีกด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับ2เรื่องราวที่เป็นสุดยอดไอเดียของความคิดสร้างสรรค์นะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยชอบในเรื่องของ เรื่องที่2มากนะครับเพราะว่าเป็นการแก้ปัญหาแบบสุดโต่งมากเลยจริงๆจากตอนแรกครับที่ต้องเสียเงินถึง3ล้านดอลลาร์นะครับ3ล้านดอลลาร์ในสมัยนั้นนี่คือแพงมากๆนะครับประมาณ70ล้านดอลลาร์ในปัจจุบันเลย แต่กลับตาลปัตรกลายเป็นว่าเจ้าของภาพนะต้องเสียเงิน250ดอลลาร์มาให้กับ ฝั่งผู้หาเสียงเองซึ่งเรียกได้ว่าเป็นความคิดสุดครีเอทีฟมากๆนะครับสำหรับคนที่คิดการแก้ปัญหานี้ได้ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามช่องของผมไว้นะครับเรื่องเล่าจากหนังสือเดี๋ยวผมจะนำเรื่องราวสุดยอดความคิดสร้างสรรค์เนี่ยจากหนังสือภาวะสมองบอดเนี่ยมาเล่าให้ฟังในอีกหลายๆตอนเลยทีเดียว สำหรับตอนนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้าก็สวัสดีครับ